สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะจะพามาชมบรรยากาศของการกินบุฟเฟ่ที่ห้องอาหาร Atrium โรงแรม The Landmark Bangkok เป็นบุฟเฟ่นานาชาตินะคะ วันนี้ที่มากินเนี่ยก็เป็นมื้อกลางวันวันเสาร์นะคะ ไม่ว่าเราจะชอบกินอาหารญี่ปุ่น อาหารฝรั่ง อาหารไทยนะคะ เราเลือกได้เลยค่ะ ขนมจีนที่นี่น่ากินมากๆเลย ส้มตำก็มี ถัดมาทางนี้จะเป็นซุปบรอกโคลีค่ะ เพื่อสุขภาพมากๆเลย ซุปปลาหมึกยัดไส้ โอ้โห น่ากินสุดๆ ในส่วนของซีฟู้ดนะคะ ก็จะมีหอย มีกุ้ง ตักได้เต็มที่เลยค่ะ บุฟเฟ่ที่นี่เนี่ยเขาจะให้พนักงานเป็นคนหยิบตักให้เรานะคะ แค่บอกว่าเราต้องการอะไรเพื่อลดการสัมผัสค่ะ และการกินบุฟเฟ่ในช่วง New Normal นี้นะคะ เราสามารถบอกพนักงานที่โต๊ะได้เลยเช่นกันค่ะ บอกพนักงานว่าเราต้องการอะไรนะคะ พนักงานก็จะไปตักมาให้เรานะคะ แล้วมาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะเลย ไม่ต้องเดินเลยค่ะ อาหารอร่อยนะคะที่นี่ ในส่วนของขนมหวานก็มีเยอะให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ ในลายขนมหวานเนี่ยก็ยังมีข้าวเหนียวหน้าต่างๆด้วยนะคะ หน้าสังขยาอร่อยมากๆเลย ตรงนี้เป็นข้าวเหนียวดำเผือกนะคะ อร่อยมากค่ะ บุฟเฟ่ที่นี่ ในส่วนของเครื่องดื่มนะคะ ก็มีซอฟต์ดริงก์นะคะ ให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มด้วย ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมชาเย็นชาดำเย็นนะคะ หรือจะเป็นกาแฟเย็นก็ได้นะคะ ดีมากๆเลย เป็นการกินบุฟเฟ่ที่อร่อยคุ้มค่าแล้วก็มั่นใจได้ในเรื่องของความสะอาดค่ะ แม้แต่ขนมหวานนะคะ ก็อร่อยทุกอย่างเลย และพนักงานของห้องอาหาร Atrium นะคะ บริการดีมากๆทุกๆคนเลยค่ะ ไปกินบุฟเฟ่ที่นี่นะคะ ก็รู้สึกประทับใจในความใส่ใจของพนักงานเลย กินกันวนไปเพลิดเพลินมากเลยค่ะ ตรงนี้เป็นแตงโมนะคะ เราโรยหน้าปลาแห้งไปเป็นแตงโมหน้าปลาแห้งเลย อร่อยเลย แนะนำท่านผู้ชมนะคะ ห้องอาหาร Atrium โรงแรม The Landmark Bangkok นะคะ ถนนสุขุมวิทนี่เอง มีโอกาสแวะเวียนมากินกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีค่ะ